สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับจรวดที่ร่อนดีและร่อนนานอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันได้เลย มาดูวิธีพับกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะพับครึ่งกลางทางยาวแบบนี้นะคะ พับเข้ามาเลย จัดส่วนมุมของกระดาษให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย แล้วกางออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมเข้ามาค่ะ ให้ตรงจุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะ พับทั้งสองข้างเข้ามาพร้อมกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนบนลงมานะคะ เนี่ยค่ะ จัดส่วนปลายแหลมๆนะคะ ให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ แล้วรีดด้านบนได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมเข้ามานะคะ เหมือนขั้นตอนแรกเลย จรวดตัวนี้นะคะ ก็จะร่อนสวยมากเลยนะคะ นะคะ พับทั้งสองข้างเข้ามาเลย นะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ เราก็จะกางออกก่อนนะคะ แล้วก็จะได้สองเส้นนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนมุมเข้ามาค่ะ นี่นะคะ ให้ขอบตรงนี้นะคะ ตรงกับเส้นตรงนี้นะคะ พับเข้ามาเลย นะคะ แล้วรีดได้เลย ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แล้วพับเข้ามาอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ พับส่วนนี้อีกรอบนึงนะคะ ให้ขอบตรงนี้นะคะ ตรงกับรอยตรงนี้นะคะ พับเข้ามาเลย นี่นะคะ แล้วก็พับเข้ามาตามรอยเลย ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย คือเราจะพับทั้งหมด2รอบนะคะ นี่นะคะ รอบแรกนะคะ แล้วพับเข้ามาอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พับเข้ามาได้เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็พับครึ่งได้เลย เดี๋ยวจะพับครึ่งมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะจัดส่วนปีกทั้งสองข้างให้ตรงกันนะคะ นี่นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับปีกลงมาค่ะ นี่นะคะโดยที่เราจะให้ส่วนหัวนะคะเหลืออยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะแล้วด้านล่างก็จะออกแนวเฉียงๆแบบนี้นะคะนี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย จัดปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะแล้วรีดได้เลย นะคะส่วนหัวส่วนนี้เราก็จะใช้มือค่อยๆบีบนะคะเพราะว่ากระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ
คุณนา
นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับปีกขึ้นมา1 เซนค่ะ แล้วพลิกกลับมานะคะพับอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมากางออกดูกันได้เลย นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะพับส่วนท้ายขึ้นมานะคะโดยเราจะพับเป็นมุมสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะรีดให้เกิดรอยก่อนนะคะ นะคะแล้วกางออกค่ะ แล้วดันขึ้นมาตามรอยเลยนะคะ
ยาวไป
นะคะแล้วรีดได้เลย รีดด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ และเคล็ดลับตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะดันส่วนท้ายนะคะขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้จรวดร่อนได้นานนะคะ นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจรวดที่ร่อนดีและร่อนนานอีกแบบหนึ่งนะคะน้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด